คุณค่าของมัน นะสำคัญที่สุดเมื่อกี้ทิ้งไว้เรื่องความเมตตาพี่น้อง พูดเรื่องความเมตตาเนี่ย วัตถุประสงค์ของอัลกุรอานที่อัลลอฮฺประทานลงมาหนึ่งในนั้นก็คือความเมตตา ใครเป็นคนพูดพี่น้องอัลลอฮ์นะบอกเองไว้ในอัลกุรอาน อัลลอฮ์เป็นผู้บอกไว้ในอัลกุรอานอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะนุนัซซิลุมินัลกุรอานิมาฮุวะชิฟาอุวะเราะห์มะตุลลิลมุอ์มินีนวะลายะซีดุซซอลิมีนอิลลาคอซาระ นะอิลลาคอซาระโดยสรุปอัลลอฮ์บอกว่า อัลกุรอานที่ประทานลงมานั้น ไม่ได้มีเหนือสิ่งอื่นใด นอกจาก ชิฟะ นอกจากเพื่อที่จะเยียวยา เพื่อที่จะรักษา เนี่ยอุลามะก็เลยไม่ให้ความหมายว่าการเยียวยาการรักษาเนี่ยรักษาจิตใจ จากโรคภัยต่างๆในจิตใจก็คือโรคการอิจฉาริษยาโรคการตะกับบฏการ ทำร้อยใส่เพื่อนการทุกอย่างมันมีโรคในจิตใจนะเห็นเพื่อนซื้อรถแล้วชาติอยู่ไม่ติดนี่ อ่ารู้มันเอาเบี้ยมาจากไหนนะสาว่ามันทำของไม่ดีแล้วนั่นเห็นไหมนี่มาเลยมาเลยเพื่อนได้เมียสวยเราก็อยู่ไม่ได้อีก อาโรเครียดนี่ พอครูดีนเอาสารบัญใหม่มาก็เครียดอีก โอ้ ครูดีนนี่มันเอามาจากไหนสาว่า ไม่รู้ใช่ไหมฮะนี่คือบรรดาโรคต่างๆที่อยู่ในจิตใจนั่นคือโรคกลุ่มที่หนึ่ง และก็โรคกลุ่มที่สองก็คือโรคยาสัตว์โรคที่อยู่ในตัวเราเองโรคภายนอก เห็นไหมหลายๆคนที่ไปรักษาที่เขาอ่านอัลกุรอานแล้วเขาปัดเป่าก็มีพี่น้อง นะก็มีนะนี่อุลามะให้ทัศนะไว้เรื่องนี้มาก จะบอกว่าอัลกุรอานประทานลงมาเพื่อให้เกิด ชิฟาเกิดการรักษาและเยียวยาและบำบัดพี่น้องวันนี้ยิ่งเราอ่านอัลกุรอานทุกวันพี่น้อง ถามว่าทำไมใจเรามันยังไม่รู้สึก ยังไม่รู้สึกรู้สาที่จะอยากที่จะ ที่จะไม่อิ่มนะ พออ่านทุกทีแล้วขี้คร้านทุกทีพี่น้อง <laughs> พอ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมฮ่า อ๋อห่างอะไรพี่น้องเหมือนเป็ดอ่ะ <laughs> คือเรานั้นอิ่มก่อนทุกทีอิ่มก่อนกินไงพี่น้อง <laughs> อิ่มก่อนกินอ่านี่นี่นี่พี่น้องเราอิ่มก่อนกินแต่ไอ้ที่เขาพูดเขาพูดว่ากินไม่อิ่มแต่เรานี่พอเห็นก็อิ่มแล้วฮาโรยอันเลวเหล่ากูเบื่อจัด เนี่ยพี่น้องเรามันอิ่มซะก่อนไงนั่นคือเบื่อหน่าย แต่พี่น้องในนี้ไม่มีอันนี้เรากำลังยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่ามันกำลังรักษาอะไรบ้างพี่น้อง วันนี้เรากินยาเข้าไปแล้วเนี่ย พี่น้องครับ ยาที่เราเอามาผสมเนี่ย บาบอรซักกินหายผมกินไม่หายครูดีนกินไม่หายยาตัวเดียวกันโรคเดียวกันเนี่ยพี่น้องอันนี้แค่ยกตัวอย่างมาให้เห็นภาพนะครับเปรียบเทียบไม่ได้บอกว่าอัลกุรอานอย่างนู้นอย่างนี้อันนี้จะเปรียบเทียบ เผื่อมีคนอาจจะคิดว่าเออทำไมฉันอ่านตั้งนานยังไม่รู้สึกอะไรเลย เนี่ยแสดงว่าเราผสมยาไม่ถูก มันมียาที่เขาให้กินก่อนอาหาร มียาที่กินหลังอาหารมียาที่กินตอนท้องว่างมียาที่ห้ามกินตอนท้องว่าง มียาที่ต้องกินกับน้ำร้อนมียาที่ห้ามกินกับน้ำเย็น อะไรต่างๆรายละเอียดในการรับประทานยามันมีมากเช่นเดียวกับรายละเอียดจิตใจของเราที่จะรับอัลกุรอานพี่น้องที่ท่านไซดาอุสมานบอกว่าเราตอฮุรอตถ้าหากว่าใจท่านสะอาด เนี่ยพี่น้อง บางทียาที่เรากินน่ะมันไปติดเชื้อโรคจากนิ้วที่เราไปหยิบยานั่นแหละพี่น้อง เชื้อยานั้นมันดีแต่เชื้อมันเข้าไปจากมือเราเองเนี่ยมันเข้าไป เพราะฉะนั้นนี่เราอย่าสงสัยในอัลกุรอานพี่น้อง วันนี้กระบวนการต่างๆมันอาจจะผิดพลาด ที่ตัวเราผู้ปรุงโอสถเนี่ย หรือว่าเขาปรุงมาให้แล้วแต่เราเทยาใส่ในแก้วซึ่งแก้วเรานั้นไม่รู้ ไม่รู้แมวมันลงไปกินน้ำตั้งแต่เมื่อคืนหรือเปล่าเราลืมล้าง มันก็มีเชื้อราอยู่มันก็มีเชื้อแบคทีเรียอยู่เนี่ยพี่น้อง เมื่อผมอ่านให้พี่น้องฟังนี่ในซูเราะห์อัลอิสเราะห์นะครับ อายะห์ที่แปดสิบสองเมื่อมาถึงตรงนี้พี่น้องอาจจะบอกเอ๊ะอ่านตั้งนานแล้ว คนที่อ่านเก่งแล้วในห้องครูดีนมีนักวิชาการเยอะนะครับผมก็รู้ อาจจะสงสัยว่าเออฉันก็อ่านเก่งฉันก็สอนเพื่อนแต่ใจมันไม่รู้สึกอะไรอ่ะพี่น้อง ใจไม่รู้สึก มันไม่รู้สึกหวานมันไม่รู้สึกหอม นี่ไง อ่านได้อ่านเป็นอ่านเก่งแต่ ผลมันไม่เกิด อย่าบอกว่าผลบุญไม่ได้นะนี่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ผลบุญหนึ่งตัวเท่ากับสิบ สิบผลบุญอันนี้หะดีษแน่นอนอยู่แล้ว ผลทางจิตใจที่จะรู้สึกซาบซึ้งลึกซึ้งมีอารมณ์ร่วมน้ำหลั่งน้ำตาที่บรซักพูดมาทั้งทั้งหมดเนี่ย เราอาจจะผสมยาไม่ถูกหรือกินยาผิดเวลา ยาตัวนี้เข้าให้กินก่อนนอนแต่เราไปกินหัวเช้า กินกับน้ำชาแบบนี้ไปกินยากับกาแฟปฏิกิริยามันเพี้ยนไงพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าไปสงสัยที่อัลกุรอานมันต้องดูที่กระบวนการของเราว่าจิตใจเราเนี่ยสะอาดพอไหม เริ่มจากน้ำยูนุบของเราเลยพี่น้องบางทีน้ำยูนุบ อาบแคบๆนะอย่าไปทำงานอีกเมื่อคืนเล่นผีป่าห่มกันแล้วเหมือน มาบรซักว่าเลยอ่าแคบๆเอายูนุบแล้วเอาน้ำละหมาดอีก ท่านรอซูลเคยบอกว่าความพินาศจะเกิดขึ้นแก่ผู้ที่ล้างเท้าไม่ไม่ไม่อะไร อ่าไม่ ไม่สะอาดนะพี่น้อง นี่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 เห็นไหมเราเอาน้ำละหมาดแต่ว่าเอารีบๆเลยบางทีที่เล็บขบมั่งบางทีเล็บยาวมั่งยังทั้งปีเลยพี่น้อง นี่แหละกระบวนการปรุงยาของเรานี่บาบอรซักนี่ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายฮาลาลของสำนักงานอิสลามประจำจังหวัดเวลามาตรวจฮาลาลที่โรงงานผมนี่ผมเครียดนะฮะขนาดว่าผมเป็นลูกน้องท่านอยู่แล้วท่านยังเอาจริงอีก นี่นี่นี่กระบวนการเนี่ยพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังพูดถึงไก่ชนิดหนึ่งอะไรนั่นแหละที่ว่าอะไรนี่เราไม่ต้องพูดถึงกัน ไก่เยอะแยะเดี๋ยวผมจะไปกินอ่าอะไรของครูดีนอีกอ่ะสองสามวันนี้ อ่าบาบอยากีเชิญไป เราไม่ต้องเชิญก็ชวนเล่นๆก็ไปแล้ว <laughs> เจ้าบ้านชวนเล่นๆนี่เรา ชอบเพลเลยเรื่องนี้นี่นี่พี่น้องกระบวนการเหล่านี้ เพราะฉะนั้นนี่อัลกุรอานมันคือยาวิเศษที่จะมารักษาและเยียวยาทั้งโรคภายนอกและโรคภายในแต่ปัญหาอยู่อยู่ตรงที่คนที่เอามาผสมคนที่มาปรุงโอสถกระบวนการกินของเรานั้นถูกต้องแล้วยังต่างหากผมจะพูดประเด็นนี้พี่น้อง ผมจะพูดประเด็นนี้ ยาดีแล้วแต่ว่าตอนเอามาวางไว้นี่เอามาวางไว้บนอะไรอ่ะ บนโต๊ะเครื่องแป้งบนนี้ มันติดไม่รู้อะไรต่ออะไรแหละเข้าไปพร้อมกับยาเรานะเชื้อไม่รู้กี่ร้อยนี่แหละนี่แหละมันทำให้ยามันเสื่อมลง หนึ่งอัลกุรอานคือยาสองวะเราะห์มะห์อัลกุรอานคือเราะห์มะห์คือความเมตตาพี่น้องนี่สองประเด็นเลยอัลกุรอาน อัลลอฮ์พูดไว้ในภาพรวมนะครับอัลกุรอานมีทุกเรื่องเลยมีทั้งเรื่องช้างมีทั้งเรื่อง อะไรต่ออะไรมีมีทุกอย่างแต่นี่จะเอามาพูดรวมให้เป็นคำสองคำสั้นๆก็คือ เพื่อการรักษาเยียวยาและเพื่อการ เกิดความเมตตาแก่มนุษยชาติ วะนุนัซซิลุมินัลกุรอานิมาฮุวะชิฟาอุนวะเราะห์มะห์ลิลมุมินีนแก่บรรดาผู้ที่มีศรัทธายิ่งในอัลลอฮ์และในรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เนี่ยพี่น้อง แล้วถามว่าวันนี้เราะห์มัตความเมตตามันเกิดอะไรกับมันเกิดแก่เราแล้วอย่างพี่น้อง ตัวผมเองบาบอรซักครูดีนมันเกิดขึ้นแล้วอย่างความเมตตาไม่รู้ กูก็อ่านไปพันนั้นแหละ <laughs> เราก็อ่านไปพันนั้นพันนั้นแหละพี่น้อง มันเกิดอะไรขึ้นแล้วอย่าง ความรู้สึกว่ามันได้รับความเมตตาเราไปหาผู้ใหญ่ท่านหนึ่งพี่น้องเราคิดดูนะ คนไปฉีดวัคซีนนี่พอได้รัดคิวเพื่อนเนี่ยมันรู้สึกว่าร้อยไง โอ้เขาสงสารนะเขาเมตตาเรานั่งอยู่บนรถอะไรรถรถรุนในรถเข็นนี่ เจ้าหน้าที่เขาให้ความเมตตาขอรัดคิวก่อนไอ้คนเนี้ยอ่าคนไข้นี่มันมันอาการหนักหน่อยพาเพี้ยวไปเลย เรายังรู้สึกว่าเราร้อยนะเวลาเข้าคิวกับเพื่อนแล้วเขาเรียกให้เราแซงคิวไปก่อนนะร้อยไปเนาะ ร้อยพี่น้องแต่วันนี้เราเมื่อได้รับอัลกุรอานแล้วความรู้สึกนี้มันมีแล้วยังถ้ามันยังไม่มีเอาพยายามกันต่อไปพี่น้องตรวจดูสิกระบวนการรับรองฮาลาลที่ผมพูดว่าเรื่องบาบอรซักเนี่ยมันอาจจะมีกระบวนการที่ที่ที่อาจจะไม่ไม่ถูกรับรอง เนื้อนั้นดีแล้วแหละ <laughs> แต่พอเนื้อนั้นไม่มันไม่ผ่านการล้างเนี่ยจบเลยอ่ะ จบเลยอ่ะนี่แหละเช่นเดียวกันพี่น้อง หนึ่งความเมตตาสองการรักษาและเยียวยาบำบัดนี่คืออัลกุรอาน มันคือยาใจพี่น้อง แค่ยาใจนี่ผมบอกแล้ววันหนึ่งพูดเรื่องความรักอยู่นี่แหละถ้ามีความรักสักอย่างพี่น้อง แค่ได้ยินคำพูดหรอกอีกฝ่ายหนึ่งนั่งหัวเราะไปพลางพูดไปพลางเขาพูดไลน์อ่ะเขาโทรไลน์มา เราจะเปิดกล้องเขาไม่ให้เปิดเขาชมพักเดียวนะแต่ว่าพอชมแล้วมันหันหน้าไปทางอื่นมันหัวเราะอยู่ ฝั่งนี้ยิ้มแล้ว นี่พี่น้องฝั่งนี้ยิ้มแล้วนี่คือยาใจพี่น้องเอาง่ายๆแล้วถ้าเราได้รับเอายาใจที่เขาแนะนำนั้นมาปฏิบัติให้ถูกต้องนั่นมันก็จะรักษากายเราด้วย อ่าเหมือนบรซักว่าแต่เดี๋ยวก็ไปบอลลูนมั่งเดี๋ยวอะไรมั่งอ่าเราก็เลยต้องไม่กินข้าวกลางคืน <laughs> แต่ว่ากลางวันไปบ้านครูดีนนั้นกินแน่นอนครูดีนปลากระพงของอ่าคุณยากีนั่นก็เชิญไปแล้ว <laughs> อันนี้ต้องกิน ต้องกินนะเป็นปลาสามรสอร่อยมากอาหารบ้านครูดีนผมไปกินมารอบหนึ่งแล้ววันนั้นอร่อยก็ต้องไปกินอีก <laughs> นะครูดีนนะอันนี้คือความเมตตาพี่น้องเอาล่ะสรุป <coughs> สรุปนะวันนี้ เราต้องการหนึ่งนอกจากผลบุญแล้วนี่พี่น้องชีวิตเราบนโลกนี้สิ่งที่เราต้องการจริงๆก็คือคนที่จะช่วยเหลือเรา ตลอดชีวิตตั้งแต่เด็กจนกระทั่งอายุห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบไม่มีช่วงไหนที่จะเราไม่ต้องการความช่วยเหลือ ตอนที่เรายังนอนแบเบาะอยู่ ร้องอยากให้แม่ช่วย อยากให้แม่ช่วยพี่น้อง โตขึ้นมาหน่อยเอ้าอยากให้เพื่อนช่วยอยากให้ครูช่วย เอ้าคนสามีภรรยาสามีก็อยากให้ภรรยาช่วยซักผ้าหน่อยนะอ่าภรรยาก็อยากให้สามีช่วยไปล้างชามบ้างไงวันๆเอาแต่กินชามไม่ล้าง ต้องการตัวช่วยทั้งหมดพี่น้อง เราต้องการตัวช่วยพี่น้องอยากให้รัฐบาลช่วยลดราคาน้ำมันด้วยอะไรบาบอรซักฝากให้คุยอันนี้แต่ผมก็ไม่กล้าคุยผมไม่มีความรู้ อยากหาตัวช่วยทั้งหมดช่วยลดราคาสินค้าก็ดีช่วยโน้นช่วยนี้ พี่น้อง ท่านคิดดูว่าวันนี้ผมนี่มีลูกบรซักก็มีลูกครูดีนก็มีลูกเมียนั้นมีอยู่แล้วนะไม่ต้องเอามาพูด <laughs> พูดซ้ำบ่อยไม่ดีอันตราย นะพี่น้องนะ ลูกที่เราหวังจะให้ช่วยจริงๆแล้วเขาได้ช่วยเรากี่เรื่อง บางคนช่วยสร้างความรำคาญให้มากกว่า แต่อัลกุรอานที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคนสัญญาเอาไว้ว่าอิกรออูอัลกุรอานอันนี้หะดีษของอบีอุมามะห์หะดีษนี้รายงานโดยมุสลิม หมายเลข หะดีษหมายเลขแปด แปดศูนย์สี่พี่น้องไปดู รอซูลุลลอฮ์สั่งให้พวกเจ้าทั้งหลายจงอ่านอัลกุรอานให้มากๆอ่าอ่านให้มากๆพี่น้อง อ่า อุลามะบอกว่ายังไง อัมมุดาวะมะตุลกิรออะห์อ่านอยู่ตลอดพี่น้อง วะมุลาซามะอ่านอยู่ตลอดอ่านอยู่ตลอดพี่น้องอ่านกุรอาน ทำไมสั่งให้อ่านอัลกุรอานเหตุผลง่ายนิดเดียว เพราะในวันกิยามะห์ฟะอินนะฮูยะตีเยามัลกิยามะห์ชะฟีอันลิอัศฮาบิ เพราะในวันกิยามะห์นั้นอัลกุรอานที่เราอ่านอยู่นี่แหละมันจะเป็นสะพานเชื่อมต่อไปขอช่วยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้ช่วยเราให้ผ่านพ้นจากความยากลำบากความร้อนความเหนื่อยยากในวันกิยามะห์พี่น้อง วันนี้บนโลกนี้ใครช่วยเราได้กี่คนพี่น้อง บางทีเมียขอช่วยเราก็ไม่อยากทำเดียว <laughs> มันรำคาญขอช่วยพักเดียวใช้พักเดียว เออ <laughs> บางทีผัวขอช่วยเมียช่วยเกาหลังทีไปถูที่เสาเนาะ แค่เกาหลังพี่น้องยังไม่อยากช่วยเหยียบให้ทีแต่ด้วยวันนี้เมื่อยยังฮาโรย เนี่ยไงพี่น้อง แค่ขอช่วยขนาดนี้นี่วันเกียรมะไม่มีแล้วพี่น้อง ลาวะลาดุนวะลาวาลิดุนแม้แต่ลูกก็ช่วยพ่อไม่ได้พ่อก็ช่วยลูกไม่ได้คนรักก็ช่วยกันไม่ได้พี่น้อง อะไรที่จะเหลือตัวช่วยของเราคืออัลกุรอานพี่น้อง หะดีษซอฮีห์จากรายงานโดยอิหม่ามมุสลิมหะดีษของอบีอุมามะ นี่พี่น้องวันนี้เราต้องการตัวช่วยหลังจากที่เราจบ ชีวิตไปแล้ว เมื่อผลสอบมันออกมาแล้วนี่พี่น้องปรากฏว่าเราคะแนนไม่ดีไง จะตัดชุดรับปริญญาให้ได้ขอตัวช่วยหน่อยไปวิ่งเต้นหน่อยวิ่งเต้นอาจารย์คนนั้นไปวิ่งเต้นคนนี้ไปวิ่งให้ยังไงให้จบ เนี่ยบนโลกนี้เป็นอย่างนั้น ติดคดีก็หาคนวิ่งเต้น หาคนวิ่งเต้นตลอด จะซื้อรถสักคันก็ต้องให้ครูดีนช่วยหน่อยครูดีนช่วยดูรถในสักคันนึงอาจจะขายรถสักคันก็ครูดีนช่วยขายรถในสักคันนึง ต้องมีตัวช่วยหมดวันกิยามะห์ใครคือตัวช่วยเราพี่น้องรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่าอัลกุรอานที่เราอ่านอยู่นี่แหละมันจะช่วยเรา เพราะว่าเรากำลังมุลาซามะห์กำลังสม่ำเสมอกำลังปฏิบัติกับเขาอยู่ตลอดใกล้ชิดอยู่ตลอดพูดคุยอยู่ตลอด พี่น้องทำนะครับที่ยังไม่ได้ทำขอให้ได้ทำพี่น้อง ยกคำว่าเหนื่อยออกยกคำว่ายากออกยกคำว่าลำบากออกสิ่งเหล่านี้มันมีแน่นอนพี่น้องไม่มีอะไรไม่ยากไม่มีอะไรไม่ลำบากหรอกพี่น้อง เอามันออกแล้วก็เริ่มไปเนาะ เริ่มด้วยฟาติฮะห์นั่นแหละ เริ่มด้วยฟาติฮะห์ครูดินก็มีเทคนิคเยอะผมสอนไม่เป็นหรอก นะพี่น้องเริ่มนะครับ นี่คือตัวช่วยที่รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคนบอกเอาไว้ ในหะดีษซอฮีฮ์ด้วย ผมก็ต้องการสิ่งเหล่านี้บาบอรซักก็ต้องการสิ่งเหล่านี้ครูดีนก็ต้องการสิ่งเหล่านี้พี่น้องวันนี้ ทุกคนยังไม่สาย ทุกคนยังไม่สายที่จะเดินก้าวไปข้างหน้าเพื่อหาตัวช่วยพี่น้องมัดจำไว้ก่อน มัดจำไว้ก่อนพี่น้องตัวช่วยเรานี่มัดจำไว้ก่อนอย่าให้หลุดมือนะครับ เดี๋ยวเพื่อนรีบมัดจำแล้วยุ่งทีนี้ <laughs> ต้องมัดจำไว้ก่อนพี่น้องเอา สัปดาห์นี้ฟาติฮะห์สัปดาห์ต่อไปกุลฮุวัลลอฮ์สัปดาห์ต่อไปเอาว่าไปพี่น้องทีละนิดทีละนิดวันสรุปก็คือหนึ่งจะพูดเรื่อง ทั้งผมและครูดีนบาบอรซักพูดวันนี้คืออย่าให้สัญญาณ อัลกุรอานมันขาดจากใจเรานั่นคือประเด็นเมื่อมันมีแล้วพี่น้องแน่นอนอัลกุรอานถูกยืนยันไว้สองประเด็นเป็นอย่างน้อยคือความเมตตาและการเยียวยารักษาสภาวะจิตใจและร่างกายของเราถ้าหากว่าเราปรุงยาอย่างถูกต้องถูกวิธีพี่น้องอินชาอัลลอฮ์สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดผลแก่เราและที่สำคัญที่สุดหลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้ววันที่เราต้องไปเผชิญกับการสอบสวนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตัวที่จะช่วยเราอย่าง ดีที่สุดก็คืออัลกุรอานขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ ผมครูดีนบาบอรซักและพี่น้องทุกท่านจงได้รับการช่วยเหลือตามหะดีษที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ด้วยอัลลอฮุมะอามีนยาร็อบบัลอาลามีนผมบาบอรซักขออัพแทนพี่น้องด้วยที่เราสนุกสนุกกันบ้างอินชาอัลลอฮ์เอาให้ครูดีนปิดรายการวันนี้ครับผมอินชาอัลลอฮ์
อามีน อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ นะครับ เหมือนที่บาโบบอกไว้นะครับพี่น้องครับวันนี้เราต้องการ